สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Detailing วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ BYD Atto 8 รุ่นปี 2026 รถยนต์ไฟฟ้า EV Crossover Size พอดีที่มาพร้อมดีไซน์สวยงามภายในสุดล้ำและสมรรถนะที่น่าสนใจทั้งยังมีราคาที่จับต้องได้ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Atto 8 กันก่อนเลยตัวรถดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยตามแนวทาง Dragon Face ที่ออกแบบโดย BYD ดีไซน์ด้านหน้าดูดุดันด้วยไฟหน้า LED ที่คมชัดพร้อมลายเส้น mono beam ที่เปล่งแสงเป็นวงกลมท้ายรถ ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โครงสร้างตัวถังออกแบบให้มีoverhang สั้นและเส้นสายที่พุ่งไปด้านท้ายสร้างลุคสปอร์ตร่วมสมัยในขณะที่ปฏิบัติจริงยังมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง ให้การเลี้ยวแฉลบคล่องแคล่วอยากให้คุณเห็นภาพว่ามันเด่นแค่ไหน เดินเข้าไปดูด้านภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าดูหรูหราเกินกว่ารถ EV ในระดับเดียวกันไฟ Ambient Lighting หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศในขณะที่เบาะที่นั่งบุวัสดุ vegan leather คุณภาพสูงเน้นความหรูและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แผงหน้าปัดและแผงประตูตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมและสัมผัสนุ่มสบาย หน้าจอ Infotainment ดันขึ้นมาข้างบนแบบหมุนได้ Rotatable เพื่อความสะดวกของผู้ใช้ทำให้สามารถใช้งานนำทางหรือ control ระบบได้ง่ายในทุกสภาวะ การจัดวางที่นั่งแบบ multifunctional พร้อมปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเย็น ทำให้คนขับ รู้สึกเหมือนมีอวัยวะเสริม เพิ่มความสะดวกสบายอย่างเห็นได้ชัด เบาะหลังเองก็โอโถงกว้างขวางทั้งศีรษะและขาด้วยแพลตฟอร์ม BYD e Platform 3.0 ที่ช่วยจัดวางชุดแบตเตอรี่อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันหลังคาพาโนรามิกช่วยเปิดโอกาสให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามา การใช้สีไม้หรือตกแต่งริมห้องโดยสารทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารไม่อึดอัดและมีเสน่ห์อ่อนโยน นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไร้สายและที่เก็บของอัจฉริยะ ซ่อนฟังก์ชันแบบเรียบร้อยรวมทั้งพื้นที่เก็บของด้านท้ายที่ปรับได้หลากหลาย มาถึงเรื่องสมรรถนะและการใช้งานจริง Atto 8 ใช้แพลตฟอร์มพื้นฐานจาก Atto 3 ผสานเทคโนโลยี BYD Blade Battery และระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า e-Platform 3.0 พร้อมระบบขับเคลื่อนเครื่องเดียว FWD ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 กิโลวัตต์และแรงบิดราว 310 นิวตันเมตร ทำให้เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในราวๆ 7.3 วินาที ซึ่งถือว่าเฉียบชนิด แซงหน้ารถใหม่ๆ ในสาย EV Compact SUV ได้ไม่ยาก ระยะวิ่งตามมาตรฐาน WLTP อยู่ที่ราว 420 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อน้ำใจสำหรับชีวิตประจำวันจากกรุงเทพมหานคร ไปหัวหินกลับมาได้ลูปเดียวเต็มๆ สังเกตว่าใน EV Database บันทึกว่า 7.3 วินาทีเป็นเวลาจริง และอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 144-156 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร ซึ่งก็นับว่าคุ้มค่าในภาวะไฟฟ้าที่แพงขึ้น ระบบชาร์จเป็นแบบ CCS 400V รองรับการชาร์จเร็วที่จ่ายไฟได้ราว 73-89 กิโลวัตต์ทำให้สามารถชาร์จจาก 10-80%ภายในประมาณ 37 นาทีเท่านั้น ซึ่งสะดวกมากสำหรับการเดินทางต่อเนื่อง หรือเติมพลังระหว่างพักรถ เรื่องระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็ม มีระบบช่วยขับขี่ ADAS อย่างครบถ้วนทั้ง Adaptive Cruise Blind Spot Detection Lane Keep Assist ระบบเตือนรถขณะถอย RCTA รวมถึง Emergency Braking เป็นต้นซึ่งไม่ต่างจากรถหรูทั่วไป มาถึงประเด็นราคาจนถึงตอนนี้ BYD ยังไม่ได้เปิดเผยราคา Atto 8 อย่างเป็นทางการแต่หากอิงจากรุ่น Atto 3 ในตลาดเช่นมาเลเซียที่เริ่มต้นราว RM 150,000 ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 ล้านบาท หรือในออสเตรเลียกระชับไว้ราวในช่วงราคานี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ Atto 8 จะไม่ต่างกันมาก แต่มีฟีเจอร์และสเปคให้มากกว่าแน่นอน ถือเป็นรถ EV ที่เพิ่มคุณค่าในราคาที่คุ้มค่ามาก หากเปิดราคาไม่เกิน 1.5 ถึง 1.6 ล้านบาทนี่จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง สรุปง่ายๆ คือ BYD Atto 8 รุ่นปี 2026 ให้ทั้งดีไซน์ภายนอกสุดล้ำหรูหราในห้องโดยสารสมรรถนะที่แม้ไม่สุดขีดแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ระบบชาร์จด่วนและแบตเตอรี่ปลอดภัย รวมถึงฟีเจอร์ช่วยขับที่ครบถ้วนทำให้เป็นรถ EV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล แถมราคาอาจอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าคู่แข่งเยอะ หากใครอยากให้ช่วยเพิ่มประเด็นรีวิว เช่นแบตเตอรี่เฉพาะประเทศไทยภาษีสไตล์การขับจริงในกรุงเทพมหานคร หรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งยินดีช่วยต่อยอดให้นะครับ